สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะ นำเลสหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่งมีรอยจารทุกเส้นนะครับ ย้ำว่าทุกเส้นนะ แต่ละรายการก็จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็มีบางส่วน มีไม่เยอะหรอกครับ ไม่ถึง ร้อยเส้นก็เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยวให้ได้รู้นะว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้เรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเรทนะที่มีรอยจารของ ผมที่มีเก็บไว้สะสมไว้นานหลายหลายหลายปีแล้วนะ ว่ามีตั้งแต่ปีไหนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวไล่ตาม รุ่นต่างๆให้ดูนะครับ เอารุ่นแรกเลยนะครับ อันนี้ไตรมาสแปดเก้าอันนี้เหตุผลที่มีเส้นเดียวเพราะว่านี่ซื้อแยกมานะครับคนละช็อตนะครับก็จะนี่เป็นหมายเลขห้ามีจานนะครับเป็นเลสขาวนะครับ ส่วนอันนี้ก็เลสสี่เก้าขนาดสี่บาทนะครับ สี่เก้าขนาดสี่บาทนะ อันนี้เลสสี่เก้าขนาดสองบาท เลสกฐินห้าหนึ่งนะครับนี่มีสองไซส์นะครับต่อโค้ดไม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เลสรวยจริงขนาดสี่บาทเลสรวยจริงขนาด สองบาท เลสรวยแปดแปด ขนาดสี่บาทเห็นไหมอันนี้จะเป็นหน้าดอกไม้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์สวยงามนะครับแล้วก็อันนี้ขนาดสองบาท แล้วก็รวยแปดเก้านะครับนี่ขนาดสองบาท อันนี้ขนาดสี่บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเรทรวยยั่งยืนนะครับขนาดสี่บาท ลงยาน้ำเงินนะครับขนาดสองบาทลงยาน้ำเงิน แล้วก็อันนี้ดุษฎีนะครับ ดุษฎีปีห้าหกนะครับลงยาขนาดสองบาท แล้วก็อันนี้ลงยาขนาดสี่บาทนะครับนี่ แล้วก็จะมีรวยแปดเก้านะครับอันนี้ เอ่อลงยาขนาดสี่บาท แล้วก็อันนี้ลงยาขนาดสองบาทนะครับอ่ะอันนี้ แถวชุดบนอ่าอันนี้จะเป็นชุดพรีเมียมหน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าราคาสูงๆกันทั้งนั้นนะครับถ้าไม่มีรอยจานก็ยังถือว่าแพงเลยนะครับ อ่ะอันนี้มาถึงปีห้าสี่นะครับ ห้าสี่ก็จะมีเจริญพรปีห้าสี่ขนาดสองบาทไม่ลงยานะครับ อ่าแล้วก็เจริญพร ขนาดสองบาทลงยาแล้วก็ขนาดสี่บาทลงยาหมายเลขเก้าเก้านี่ รวยพันล้านขนาดสี่บาทหน้าแดง รวยพันล้านขนาดสองบาทหน้าแดงนะครับอ่าอันนี้ปีห้าห้าแล้วนะปีห้าหกก็จะเป็นรวยเจริญสุขนะครับ อ่าอันนี้ขนาดสองบาทหน้าแดง อันนี้แล้วก็ขนาดสี่บาทหน้าแดงอ่า ในเลขสวยๆผมก็จะเขียนไว้นะอันนี้ชนะจนเบอร์เจ็ดเจ็ดนะครับขนาดสองบาทหน้าแดง อันนี้ขนาดสี่บาท เบอร์เก้าเก้าศูนย์นะครับหน้าแดงเหมือนกันอ่า แล้วก็มาปีห้าเจ็ดนะครับอ่าส่งน้ำห้าเจ็ด ส่งน้ำห้าเจ็ดก็อันนี้ขนาดสองบาทนะครับอืม หน้าแดงแล้วก็สี่บาทหน้าแดง แล้วก็ไตรมาสเก้าสามนะครับขนาดสี่บาทหน้าแดงเบอร์โฟร์สองนะครับ แล้วก็ขนาดสองบาทเบอร์ตองเก้านะครับนี่ไม่ลงยานะครับ แล้วก็รวยสมใจนึก ขนาดสองบาทลงยาน้ำเงินและขนาดสี่บาทลงยาน้ำเงินหมายเลขธรรมดานะครับ รวยทันใจชุดกรรมการนะครับเลขแปดเลขเก้าเก้าแปด สองบาทและสี่บาทหมายเลขเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้ เรือสมณศักดิ์ ชุดกรรมการนะครับ ขนาดสี่บาทหมายเลขเก้าเลขวันเกิดหลวงพ่อ แล้วก็หมายเลขสิบเก้าเลขวันมรณภาพหลวงพ่อนะครับ แล้วก็มีสี่บาทขาวนะครับหมายเลขสองนะครับ ส่วนอันนี้ เลทไตรมาสห้าเก้ารวยรวยนะครับ อันนี้มีขนาดสองบาทลงยาฟ้าและลงยาน้ำเงินสังเกตนะสีไม่เหมือนกันนะครับ มีจานทั้งคู่แล้วก็ขนาดสี่บาทอ่าแล้วก็พิเศษ ขนาดแปดบาทซึ่งเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับเรทที่เป็นขนาดแปดบาท ที่มีให้บูชานะครับที่ทันหลวงพ่อนะ แล้วก็จะมีอันนี้ นิดหน่อยก็จะเป็นหัวเรททองคำนะครับส่งน้ำ ห้าเจ็ดนะครับนี่ขนาดสี่บาทมีจานนะฮะอันนี้มีจานนะพี่ นี่บางคนบอกมาวางจริงๆหัวทองคำมีหลายอันกว่านี้นะครับเดี๋ยวโชว์อีกรอบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็หัวเรททองคำขนาดสองบาท นี่หมายเลขสองด้วยนะครับอ่านี่ นี่ภาพรวมเรทก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ก็มีอยู่ประมาณนี้ละอ่าใครอยากเช่าอยากบูชาก็ลองศึกษาดูนะครับส่วนชุดนี้ผมยังเก็บไว้อยู่ยังไม่ได้เปิดให้แบ่งปันให้ใครบูชานะครับ อ่าวันนี้ก็พอแค่นี้ละก็แบ่งปันเพื่อนๆได้ชมนะครับใครชอบของสวยของ rare item ก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ